สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็พบกับเราเช่นเคยในรายการ
ปุ่นหน่อยปล่อยข่าวค่ะ
ก็ปล่อยข่าววันนี้ก็มีอยู่เรื่องสองเรื่องหลักๆ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของ
อือฮึ
ผลพวงมาจากสิงหาที่ผ่านมานะคุณน้องว่า
ค่ะ
มีความชุลมุนชุลเก
อือฮึ
กันนิดหน่อยรวมทั้งพวกเราในเพื่อนๆนักข่าวกันด้วย
ค่ะ
ก็เอ้ยฉันเข้าข่ายที่จะต้องเสียไหมเสียแค่ไหนอย่างไรอันนี้ก็คือในส่วนเก็บตกเรื่องของการประกาศใช้ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างก็
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
มีการขยับขยาย
ค่ะ
เลื่อนระยะเวลาไปเพื่อเพื่อความสะดวกทั้งหน่วยงานราชการและก็ทั้งประชาชนด้วย
ค่ะ
อ่าอีก ประเด็นสองประเด็นก็คือในเรื่องของมุมมองบทสะท้อนของที่ปรึกษาด้านการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ก็คือ ซีบีอาร์อี
อือฮึ
นะคะก็บอกว่าสัญญาณคอนโดเริ่มพลิกฟื้นกลับเข้ามาแล้ว
ค่ะ
หลังจากที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็คอนโดมีการชะลอตัว
อือฮึ
ส่วนจะพลิกฟื้นยังไงหรือหรือจะกลับเข้ามายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไล่เรียงให้ฟัง แล้วก็ช่วงที่สองก็คือช่วงเปิดประตูดูแคมเปญ
ค่ะ ค่ะ
ก็เปิดประตูดูแคมเปญของบริษัท
อ่า สถาพรเอสเตทค่ะ
สถาพรเอสเตทซึ่งก็เป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์เจ้าถิ่นหลักๆใหญ่ๆก็อยู่แถวรังสิตคลองสี่แล้วก็เห็นบอกว่าจะมีการขยายพื้นที่ออกไปทางทางด้านนั้นด้วย
อ๋อ แปลว่าโปรเจกต์ในอนาคต
อืม โปรเจกต์ในอนาคตก็จับกลุ่มลูกค้าแถวกรุงเทพโซนเหนือ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะสถาพรจะมีแคมเปญอะไร มาฝากคุณผู้ชมบ้างเดี๋ยวติดตามในช่วงที่สองช่วงเปิดประตูดูแคมเปญอ่ะเข้าไปสู่ในช่วงแรกของเราก็คือช่วงที่
ค่ะ
เราจะมีการพูดถึงในเรื่องของความชุลมุนชุลเกของเรื่องภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างซึ่งก็มีผลบังคับใช้แล้วก็เริ่มเสียกันเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ค่ะ ดึก ค่ะ ค่ะ
ก็ล่าสุดก็ช่วงไปปลายเดือนนะน้องนะก็
ชุลมุนมาก
ก็มีความชัดเจนออกมาจากทั้งกระทรวงการคลังและก็
ค่ะค่ะ
ทั้งหน่วยงานการปกครองท้องถิ่นรวมทั้งกทมด้วยว่า
ค่ะ
ถ้าไม่ได้รับหนังสือจากหน่วยงานเขต
ค่ะ
ก็ไม่ต้องไปยื่นไปเสียภาษี
ค่ะ
แล้วก็ จ่ายช้าก็ขยับระยะเวลาไปจนถึงเดือนตุลาคม
ค่ะ
ก็ไม่ต้องเสียค่าปรับไม่ต้อง
ก็ถ้าเพื่อความชัวร์ก็ไปถามที่สำนักงานเขตหรือไม่ก็ที่
ใช่
อ่า องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นของเอ่อ
ที่ที่คุณอยู่พื้นที่ที่คุณอยู่
อ่าใช่ พื้นที่คุณอยู่ที่ต่างจังหวัดอะนะคะ
ค่ะ ก็ ถ้าไม่สะดวกไปก็เข้าไปดูในรายละเอียดแล้วก็โทรไปได้อันนี้ก็ก็มีความชัดเจนก็ก็ดีนะพี่ว่าแต่อย่างของพี่นายกตัวอย่างนิดนึงมีที่อยู่กับจ้อยหนึ่งอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ อือฮึ อือฮึ ค่ะ
แล้วก็มันเป็นที่ดินที่ที่ที่ตั้งใจไว้ซื้อปลูกบ้านแหละแต่เราไม่ได้ปลูกบ้านแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเป็นที่ว่าง
อือฮึ ค่ะ อืม
เป็นที่ว่างๆไว้
อืม
ก็มีหนังสือมาหาพี่อยู่สองฉบับฉบับแรกเนี่ยก็คือยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของที่แปลงนี้จริงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดว่าไม่ใช่หรือข้อมูลไม่ตรง
อืม
ไม่ตรงกับโฉนดที่เรามีเนี่ยเราเราเรายื่นแย้งไปได้
ค่ะ
ส่งจดหมายตีกลับไปได้ว่า
ค่ะ
ข้อมูลไม่ตรงกัน
อือฮึ
ส่วนพอเราไม่ไม่มีการคัดค้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอหลังจากนั้นมาสักพักหนึ่ง ก็จะมีการส่งจดหมายฉบับที่สองมาว่าที่ดินแปลงนี้โฉนดนี้ขนาดพื้นที่เท่านี้
อืม ค่ะ
คุณเสียภาษีเท่านี้เขาคำนวณมาให้เสร็จ
กี่บาทตกลงเสียกี่บาท
นี่จะบอกอะไรให้ <laughs> ขำมากเลย
อือฮึ
ไอ้เราก็รู้แหละนะว่ามันไม่ได้แพงแต่เดชะบุญมันประมาณสักไม่ถึงห้าสิบบาทอ่ามันมีโควิด
อือฮึ อือฮึ
เขาลดให้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมโชคดี
แล้วก็เสียอยู่ประมาณสี่บาทกว่าๆนี่แหละเออก็ประมาณนั้นเนี่ยที่ดินใหญ่มาก
โอ้โห <laughs> ถูกมากเลยฮะ
นะก็ก็อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็อีกอันนึงที่เราพูดกันไว้ก็คือในเรื่องของการกลับมาของตลาดคอนโดคุณน้อง
อือฮึ
ซี บี อาร์อี
ค่ะ คือคุณรัฐวัฒน์ คูวิจิตรสุวรรณนะคะหัวหน้าแผนกวิจัยแล้วก็ที่ปรึกษาการพัฒนาโครงการของ
ค่ะ
ซีบีอาร์อี
อือฮึ
ประเทศไทยจำกัดนะคะ ก็บอกว่าหลังจากที่รัฐบาลเนี่ยปลดล็อกแล้วนะคะ เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
จากผลการวิจัยพบว่าตั้งแต่มิถุนายนเป็นต้นมาเนี่ย มีโครงการคอนโดมิเนียมเกิดใหม่ตามแนวรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายใหม่ แล้วก็แนวรถไฟฟ้าในอนาคตเนี่ย ในราคาที่เริ่มต้นต่ำกว่า สอง ล้านบาท แล้วก็โครงการใหม่ที่อยู่ตามแนวรถไฟฟ้าที่มีอยู่เดิมเนี่ย จะมีราคาต่ำกว่า สาม ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยมีเปิดขายขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ คือเริ่มจะจะมีเปิดขายแล้ว แต่ว่าในส่วนคอนโดตลาดระดับบน แล้วก็ระดับ Luxury เนี่ย ในปีนี้คงยังไม่ค่อยมีการเปิดตัวใหม่นะคะ เพราะว่า supply ที่เหลือ
อืม
ยังคงมีอยู่ ก็ผู้ประกอบการก็คงเน้นระบายสต็อก
จ้ะ อือฮึ
ก่อนนะคะ เพราะว่าอีกอย่างที่ต้นทุนที่ดินในย่านใจกลางเมืองเนี่ยมันยังสูง แล้วก็ที่ดินก็หาค่อนข้างยาก ส่วนนักลงทุนเองก็มีความระมัดระวังนะคะ ในการใช้เงินสดจำนวนมาก ในช่วงเวลาที่สภาวะเศรษฐกิจไม่ดี แล้วก็ช่วงโควิดที่แบบยังยังไม่จบดีอ่ะเขาก็เลยเซฟเงินสดไว้ก่อนดีกว่านะคะ
อืม
แต่ว่าเขาบอกว่าแนวโน้มการฟื้นตัวของตลาดคอนโดมิเนียมในกรุงเทพเนี่ยก็มีแนวโน้มที่มันจะฟื้นตัวได้ดีนะคะ
อืม
แต่ว่าปริมาณคอนโดมิเนียมใหม่ที่แล้วเสร็จนะคะ แล้วก็จะเข้าสู่ตลาดเนี้ยมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ยูนิตนะคะ ที่รอการโอนในช่วงระยะเวลาใน สอง ปีข้างหน้านี้ซึ่งก็ตรงนี้เขาจะมีความกังวลอ่ะ
อืม
อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าลูกค้าเนี่ยอาจจะมีการทิ้งเงินจองคอนโดมิเนียมนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ตลาดเนี่ยกลับสู่ภาวะผันผวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม อืม
เนื่องจากว่าผู้ซื้อจำนวนมากเนี่ยต้องการเก็บเงินสดไว้ก่อน
ค่ะ
อาจจะยังไม่ตัดสินใจโอนห้องชุดในทันที
อืม
นะคะ แต่อย่างไรเขาก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยโอกาสของตลาดคอนโดมิเนียมเนี่ยก็ยังมีอยู่นะคะ เพราะว่าเส้นทางรถไฟฟ้าเนี่ยที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างสี่สายนะคะ ที่คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย แล้วก็ผังเมืองกรุงเทพฉบับใหม่
ค่ะ
ที่คาดว่าจะสามารถปลดล็อกทำเลที่มี ศักยภาพได้มากมายเลย
ค่ะ
นะคะ ก็สามารถนำมาพัฒนาคอนโดมิเนียมได้แล้วก็จะสามารถดึงความต้องการซื้อจากต่างชาติได้เป็นอย่างดีเลยนะคะและยิ่งสถานการณ์โควิดคลี่คลายเนี่ยก็ยิ่งดึงกำลังซื้อได้มากขึ้นเช่นกัน
อืม อืม ค่ะ
นะคะ ขอแถมอีกนิดนะคะพี่ปุ่น ของพี่ปุ่นมีอะไรเพิ่มไหม
จ้ะ ก็พี่ขอเพิ่มนิดนึงได้ไหมในเรื่องของร่างผังเมืองกทมฉบับใหม่
อ่ะค่ะได้ค่ะ ได้ได้ได้ค่ะ
ก็บอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาแนวสูงเหมือนกันอันนี้เราเราข้อมูลมาจากเกียรตินาคินเกียรตินาคินก็ได้ได้บอกไว้อยู่สามโซนโซนโซนหลักๆโซนที่หนึ่งก็คือมีเขตวัฒนาคลองเตยสวนหลวงพระโขนงบางนาประเวศ
ค่ะ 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 อืม
โซนที่สองก็คือลาดพร้าวบางเขนวังทองหลางบึงกุ่มบางกะปิสะพานสูงคันนายาว
อืม ค่ะ
แล้วก็โซนที่สามบางซื่อจตุจักรหลักสี่ถ้าพูดถึงทั้งสามโซนนี้ก็ก็เป็นโซนที่มีศักยภาพและเราก็เห็นถึงการเข้าไปลงทุนของผู้ประกอบการรายใหญ่
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างต่อเนื่องอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะโซนลาดพร้าวบางกะปิบึงกลุ่มเนี่ยเราเราเห็นค่อนข้างชัดเจนทีเดียว
อืม ค่ะ อืม
อันนี้ก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ของจากร่างผังเมืองใหม่ของกรุงเทพมหานครอันนี้ทาง
ค่ะ
prop two morrow ได้ไปนำบทความทางของเกียรตินาคินเขียนไว้มาลงในในเว็บไซต์ของเราอยู่อันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ อืม
สามารถเข้าไปดูได้ทั้งสองช่องทางทั้งเว็บไซต์ของเราแล้วก็ทางเว็บไซต์ของเกียรตินาคินค่ะ
ค่ะ
โอเคงั้นน้องต่อเลย
ค่ะ อ่ะ เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันนะคะเอ่อ
อือหือ
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
จ้ะ
ศุภาลัย
อือหือ
นะคะ โดยคุณไตรเตชะตั้งมติธรรมกรรมการผู้จัดการบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนเนี่ยได้พาสื่อมวลชนไปเยี่ยมชม
จ้ะ อืม
super luxury แนวราบใหม่ เขาก็บอกว่าปีนี้ยืนยันที่ว่าจะเปิดแนวราบตามแผนของเขาคือยี่สิบห้า
ค่ะ
โครงการมูลค่ารวม สองหมื่น ล้านนะคะ
ก็เดินตามแผน
อ่า แล้วก็ไตรมาสสุดท้ายเนี่ยก็จะเปิดอีก สิบ โครงการมูลค่ากว่า เก้าพันล้านนะคะ
โอ้อือหือค่ะ
แล้วก็วีคที่ผ่านมาพาไปดูโครงการศุภาลัยพรีมาวิลล่าปิ่นเกล้าพุทธมณฑลสายสอง
ค่ะ
นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นบ้านเดี่ยวระดับ Exclusive เลย มีเพียงแค่ ห้าสิบหก ยูนิตเองนะคะ
อืมค่ะ
มูลค่าโครงการเนี่ยกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ สิบหก ล้านถึง สามสิบ ล้าน อืมอืมสวย
อืม เป็นบ้านเดี่ยว
ใช่พี่ ต่อ ต่อยูนิตเนี่ย ร้อย ร้อยตารางวาขึ้นนะ
จ้ะ
ร้อยกว่าตารางวา ประมาณ หนึ่งร้อยหก ตารางวาขึ้นไป
ค่ะ
นะคะ แล้วเขาก็จะเปิด presale วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ค่ะพี่
อืมก็หลังจากการจัดงาน
ค่ะ ค่ะ
ของอ่าประจำปีของเรา
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็คือฝากฝั่งของการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ทั้งแนวสูงและก็แนวราบนะคะแล้วก็เข้าสู่ช่วงที่สองของเราก็คือช่วง
ค่ะ ค่ะ เปิดประตูดูแคมเปญค่ะ
ก็อย่างที่ว่าก็สถาพร
สถาพรเอสเตทนะคะ ก็นำสองโครงการนะคะ มาจัดโปรโมชั่นภายใต้แคมเปญใจปั้มช่วยผ่อน สอง ปี นะคะ ก็คือสถาพรช่วยลูกค้าผ่อน
อืมค่ะ
สอง ปี จาก สอง โครงการ Eternity Town พิมโรสวชิรพลก็เป็นทาวน์โฮมระดับพรีเมียมนะคะ
อืมค่ะ
ราคาเริ่มต้นที่ สี่ล้านสาม และอีกโครงการก็คือ The Shade สาทร สาทรหนึ่งนะคะ
อืม
ซึ่งราคาเริ่มต้นที่ สามล้านเก้า ซึ่งในส่วนของ The Shade สาทรหนึ่งเนี่ย ตอนนี้การก่อสร้างเขาคืบหน้าไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วก็พร้อมโอนในประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ
อืม
คนที่สนใจ จะซื้อ สอง โครงการนี้ แล้วก็สนใจโปรโมชั่นของเขาเนี่ยผ่อนช่วยผ่อน สอง ปีเนี่ย สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ว่ารายละเอียดเขาเป็นยังไงอะไรยังไง
จ้ะ อืมอืมค่ะ
นะคะซึ่งแคมเปญนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้
ค่ะ
นะคะ
ก็ขอปล่อยข่าวอีกน้อยหนึ่งทิ้งท้ายได้ไหม
ค่ะ
จะจริงเท็จแค่ไหนอย่างที่น้องพูดว่า
ค่ะ
มีข่าววงในบอกว่าคุณจุ๋มสุภัตรา
ใช่
ผู้บริหารของพฤกษา
อือฮึ ค่ะ
นะคะจากไข่ก๊อกลาออก
อือฮึ อืม
จะจะลาออกด้วยเหตุผลอะไรหรือว่าหมดสัญญาในการเข้ามา
หมดสัญญาใจอืม
หมดหมดสัญญาในการทำเงื่อนไขสัญญากันว่าเข้ามาทำงานสามปีหรือยังไงก็คอยติดตามนะคะว่าข่าววงในนี้จะจริงเท็จแค่ไหนยังไงก็เดี๋ยวเราเอารายละเอียดขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะ เอามาปล่อย <laughs> ค่ะ
ก็ทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะคะ
ค่ะ อือฮึ
เราสองคนปุ่นหน่อยลาคุณผู้ชมไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ